นะโม นะโม โอ้ย จุกกุย อ่ะ จุกกุย สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ สวัสดี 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 นะโม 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 ทำอะไรเอ่ย ฮะ นะโม ทำอะไรครับ อ่ะ ดื้อ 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 อะไรครับ ทำอะไรครับ หึ หึ เจ้าหนูน้อย แม่หนูกินอะไร แม่หนูกินอะไร หึ ค้นหาอะไรกิน ฮะนะ ฮะแม่โม หึ ค้นหาอะไรกิน กินสมุนไพรอ่ะนะ เรากินดินครับ เขาเรียกว่าสมุนไพรนะครับ เบิ่งควาญเขียวเก็บให้นี่ อย่างเงี้ยนี่ อ่ะ นี่ นะโม อ่ะ นี่ เออ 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 <laughs> เป็นสมุนไพรนะครับ <laughs> เป็นธรรมชาติของช้างที่จะกิน เพราะว่าอะไรครับ เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันครับ ภูมิคุ้มกันของเขาเองครับ โอ้ นะโม นะโม เมื่อวานใครหลับก่อนนะ เมื่อวานควาญเขียวต้องยอมแพ้หนูก่อน เมื่อวานควาญเขียวหลับก่อนเมื่อวาน ทิ้งหนูก่อนเลย ทิ้งหนูเลย ฮะ โอ้ ไม่ไหวเลยเมื่อวาน ช่วงควาญเขียวลุกประมาณเที่ยงคืนถึงตี 1ครับ ว่าจะอัปเดตสถานการณ์ที่เขานอน ควาญเขียวก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> ไป ว่าจะมาถ่ายครับ ช่วงที่แม่กับเขานอนครับ โอ้ แต่ควาญเขียวก็ไม่ไหวครับ ของีบด้วย <laughs> นะโม อายุ เยอะ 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 โชว์แต่เช้า <laughs> โชว์แต่เช้าเลย เออ โชว์แต่เช้าเลยแม่โม เก่งนะเรา เก่งนะเรา เป็นแม่ช้างที่เก่งนะครับ ขอบคุณครับ แม่มือใหม่ แต่ก็เพียบพร้อม แต่ก็เพียบพร้อม คำว่าแม่ แต่ก็เพียบพร้อม อาจกเกย อาจกเกย สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกๆ ท่านครับ เฮ้ย เนี่ย มีคิ้วดกๆ ด้วยนี่ ฮะ คิ้วหนูเนี่ย ไหน ไหนดูคิ้วก่อนสิ นี่ นี่ คิ้วดกๆ เลยนี่ เฮ้ย ความหล่อเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย เฮ้ย มีแววหล่อแล้วเราอะ ฮะ ฮะ <laughs> ดูขน วันนี้ขนน้องแบบ เริ่มแบบเห็นชัดมากเลย <laughs> อันยะ ไอ้ยะ นี่ อันนี้เริ่มเห็นชัดมากเลยนะโม เยอะ ความรอบน นี่ครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ไอ้ยะ <laughs> แววตา ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้กุยกุย ไอ้จักกุย ไอ้จักกุย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ 19 ท่านนะครับ สวัสดีนะครับ กดไลค์ให้สี่ท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ ท่านที่ ขอบคุณนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โยก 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 โยกเข้าไป เอาเต้นหน่อยสิ เมโม บาลาบัมบัมบัม บัมบัมบัม บาลาบัมบัมบัม <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม 30 ท่านนะครับ กดไลค์ให้ห้าท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีนะครับ ชาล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 า ลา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  นะโม โอ้ นะโม นะโมจับ นะโม ไป ไป ไปช่วยตัดหญ้าควาญเขียวไปไหม นะโมครับ นะโมครับ ควาญเขียวจะไปตัดหญ้าแล้วนะ ไปตัดหญ้าให้นาโมเม ไปกับควาญเขียวไหม ไป ไปช่วยควาญเขียวตัดหญ้าเด้อ ไปไหม นะ ไปเที่ยวสวนหญ้าไหม ขึ้นซาเล้งไปเลย <laughs> นะโม ไหนล่ะ เดี๋ยวคุยกับนะโมก่อน คุยกับนะโมก่อน ถามนะโมจะไปด้วยไหมเนาะ ไปไหมครับ ไปไหม ไปเที่ยวสวนหญ้าไปไหมครับ ไปไหมครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านเลยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ กำลังใจนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ นะโม ชวับ อะชวับ อะชวับ นี่อ่ะ นี่อ่ะ เอาตึงเจ็บ เอาตึงเยอะ <laughs> นอนอิ่มเด้เมื่อคืนเขา นอนอิ่มเด้นะโม นอนอิ่มก็ได้เล่นเต็มที่เลยเช้านี้ อะยะ ก็ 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 อะยะ ยะ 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 อะยะ ยะ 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 โชว์อีก โชว์อีก อะยะ ยะ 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 เอ้ย เออ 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 ใจสวัสดีครับนะโม อาเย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  นะโมครับ อาเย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  อ่ะอ้อยอ่ะ เอาไหมโมอ้อย อ่ะกินไหม หรือให้ปอกให้กิน หืม ปอกให้กินบอ นะโมเยอะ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  ตัวน้อยๆกวักไปกวักมางวงน้อยๆปักไปปักมากวักไปกวักมา อ๋อ ดูครับ ดู ความสะอาดของควานคูณนะครับ นี่ครับควานช้างดีเด่นนะครับ เรื่องความสะอาด ต้องยกให้พ่อของนะโม <laughs> เอาไปเลยครับ <laughs> ดูความสะอาดนะครับ นี่ เช้ามาครับ เรียบร้อย เป็นแม่ลูกอ่อนด้วยครับก็ ทำได้ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับดีมากๆเลยนะครับความสะอาด ต้องยกให้ควานคูณครับ <laughs> นะโม เยอะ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  ตัดหญ้าควานเขียวไหม นะโมครับ ไปไหมครับ เดี๋ยวไปตัดหญ้าให้น้าโมเม นะโม <laughs> เยอะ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  นะโม อะเดอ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  ผมขอเติมน้ำมันก่อนครับผมขอชาร์จ แบตก่อนครับชาร์จพลังงานก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านเลยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม 42 ท่านนะครับ สวัสดีนะครับ กดไลค์ให้ 25 ท่านนะครับ ขอบพระคุณนะครับ นะโม แม่โม เยอะ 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 นะโม เยอะ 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 ได้อ่ะ อะไรวะ ยือ ยือ ดือ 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 นะ ไปตัดหญ้าปะ ไปไหม ไปไหม เดี๋ยวพาไปเที่ยวสวนหญ้า นะโมครับ ไปไหม ถ้าหนูไปเนี่ยขึ้นรถซาเล้งสบายเลย <laughs> ขึ้นรถซาเล้งสบายเลยนะเนี่ย <laughs> ไปไหมครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <laughs> ถ้ารับปากว่าไปก็ไม่มีความสามารถเอาไปนะครับ <laughs> นะโมรับปากไป ไป ไป กลัวแม่หนูสิ คิดถึงอ่ะ <laughs> หนูไปได้วะ ไม่ได้ไปตัดหญ้าแล้วครับ ไปเอาแต่นะโมนะครับ ปั่นป่วน <laughs> นะโมครับ นี่อะไร ฮึบ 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 ชินแล้วดิ เขาชินแล้ว ชินแล้วของเล่น ชินแล้ว ไม่ตกใจแล้ว ผมไม่กลัวแล้ว ผมไม่ตกใจแล้วครับ ผมไม่ตกใจแล้ว พัฒนาการน้องเยี่ยมนะครับ เก่งขึ้นทุกวันนะครับ เตื้อง เอาเตื้อง เตื้อง โดนตานกเด้อแม่โม ปัดไปปัดมาระวังโดนตาลูกนะ เยอะ เยอะ จักอะ อาจักเกย อาจักเกย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ชะแวบ อะ ชะแวบ ชะแวบ จ๊ะเอ๋ ชะแวบ ไปตัดหญ้าปะ ไป ไปไหม ไปไหม ไปเที่ยวสวนหญ้าไหม ไปไหมนะโม ผมไม่ไปครับ ควาญเขียวผมไม่ไป ผมจะอยู่กับแม่ครับ ผมจะอยู่กับแม่ ผมจะเล่นกับแม่ครับ ผมจะเล่นกับแม่ ผมรออยู่นี่แหละ ผมรออยู่นี่เลยครับ <laughs> ดูความน่ารักของน้องนะโมครับ ดูท่านั่ง ดูท่าเล่นของน้องนะครับ เยียะ ไอ้เยียะ ตะ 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 ไอ้เหี้ย อื้อหือ สนุก สนุกกันใหญ่เลย ฮะ สนุกน่าดูเลยนะ หนูเล่นเนี่ย ชะแวบ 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 ท่าอะไรของเน ฮะ ท่าอะไรของหนูนี่ ฮะ โอ้ ท่าว่ายน้ำวะนี่ โอ้ ผมกำลังว่ายน้ำครับ ผมกำลังว่ายน้ำ ควาญเขียวครับ ผมกำลังว่ายน้ำ ว่ายน้ำหมด เยอะ ไหนว่ายยังไง ไหนว่ายยังไง ว่ายดูสิ ฮึบ ไหนเขาว่ายน้ำกันยังไง นี่ว่ายอย่างนี้นะ ฮะ อ๋อ ท่านี้ท่าว่ายน้ำ เออ เยอะ ไอ้เยอะ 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 เยอะ อันนี้ท่าอะไรนี่ ฮะ อันนี้ท่า ฮะ โอ้โห โอ้โห อย่าเด้อ อันจะเอากล้องติดไม่ทันเด้อ โยโยโย มาแล้ว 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 สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เออ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว โอ้โห สุดยอด เอาอีกแล้ว อ่ะ ควานเขียวจะได้ไปตัดหญ้าไหมเนี่ย ฮะ สงสัยไม่ได้ไปง่ายแล้วนี่ เห็นความน่ารักของหนูแล้วอยากให้หลายๆ ท่านรับ <laughs> หลอกล่อไว้แล้วนี่ หลอกล่อควานเขียวไว้แล้วหนูนี่ เออ จะได้ไปตัดหญ้าให้น้าโมเมไหมเนี่ย ให้น้องโมเม ให้พี่โมเมไหมเนี่ย ฮะ ไอ้ยะ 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 เออ หนูไม่เหนื่อยนะ ฮะ ไม่เหนื่อยนะครับ ท่านนะโม โอ้ เชียงตึงเตอะ อะตึงตึงเจะ อะตึงตึงเจะ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ <laughs> สวัสดีทุกๆ กำลังใจครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ 75 ท่านนะครับ กดไลค์ให้ 46 ท่านนะครับ สวัสดีนะครับ บาลาบัมบัมบัม เอาเต้นให้หนูสิ นะโมครับ เต้นให้ควานเดี่ยวดูสิ เต้นเป็นไหม <laughs> ได้นอนบ้างหรือเปล่าควานเขียว เปิดมาเจอควานเขียวทุกครั้งเลย <laughs> ครับ ควานเขียวก็ได้พักได้ผ่อนอยู่ครับ ได้พักผ่อนอยู่ครับ ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับที่คิดถึงนะครับ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์นะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องดาวครับ ก็ Happy Birthday กับน้องดาววันนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องดาวนะครับ ซุปตาร์ ซุปตาร์อีกหมู่บ้านช้างนะครับ ที่มีแฟนคลับ ที่มี FC แฟนคลับ หรือผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆ ท่านที่เอ็นดูเมตตานะครับ ก็เป็นความโชคดีของน้องดาวนะครับ เพราะว่าความน่ารักของน้องครบเครื่องนะครับ วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดครบ 3 ปีนะครับ วันนี้ก็ควานเขียวก็จะไปพาเมจ๋าไปร่วมยินดีนะครับ จัดวันคล้ายวันเกิดวันตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นนะครับ ประมาณ 4 โมงนะครับ วันนี้ควานเขียวก็พาน้าโมเมไปด้วย น้องโมเมไปด้วยนะครับ หนูไปด้วยเปล่านะโม ไปไหม ไปไหม แต่ช่วงเช้าวันนี้ควาญเขียวก็มีไลฟ์ช่วย ขายผลไม้ช่วยน้องช้างที่ มีช่องเล็กๆครับ ช่องเล็กๆครับ ตกงานสองเชือก แล้วก็ทั้งหมดสี่เชือก ห้าเชือกครับ ทั้งหมดนะครับ ก็วันนี้ท่านใดที่อยากเยี่ยมเข้าเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ วันนี้ควาญเขียวก็ไปไลฟ์ช่วย อายุโย <laughs> โอ้ ตกใจหมดเลย ท่านใดที่อยากเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ประมาณ 10 โมงครับ 9 โมงหรือ 10 โมงนะครับ วันนี้นะครับ ควาญเขียวก็ไปช่วยช่องเล็กๆนะครับ วันนี้เป็นกำลังใจให้ได้นะครับ พรุ่งนี้ควาญเขียวก็ไปพาเมจ๋าไปเล่นบ้านน้องมิ่งครับ หรือเสี่ยมิ่งครับ พรุ่งนี้ โอ้โห โปรแกรมควาญเขียวนี่แบบตอนนี้เริ่มแบบจัดตารางของตัวเองนะครับ <laughs> จัดตารางของตัวเอง จัดคิวของตัวเองครับ จัดเวลา ท่านใดที่อยากเข้าเป็นกำลังใจก็เป็นกำลังใจให้ได้นะครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณควาญเขียวที่มาไลฟ์ให้ดูตลอดน้องนะโม ทุก EP ครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ถ้ามีโอกาสมีเวลาครับ ควาญเขียวก็มาอัปเดตหรือมาถ่ายคลิปความน่ารักของน้องนะโมกับแม่โมให้ทุกๆท่านได้ชมกันแล้วก็ได้เอ็นดูนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ ที่รักช้างนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชม 105 ท่านนะครับ กดไลค์ให้ 82 ท่านนะครับ ท่านเป็นคนที่รักช้าง เอ็นดูช้าง เมตตาช้างนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่รักช้างไทยเรานะครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าไม่มีทุกๆท่านที่เอ็นดูรักช้างนี่ก็จะเป็นอะไรที่แบบพี่น้องควาญช้างครับ จะเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรครับ ก็ควาญเขียวก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าทุกๆท่าน ทั้งๆที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องนะครับ ทั้งๆที่ไม่ใช่สายเลือดนะครับ แต่ทุกๆท่านเอ็นดูช้าง รักช้าง ไม่มีเงื่อนไขนะครับ ไม่มีเงื่อนไข และก็ไม่มีคำตอบนะครับ ไม่มีคำตอบ แล้วก็ไม่มีหวังค่าตอบแทนนะครับ ทุกๆท่านรักเอ็นดู ควาญเขียวก็ขอบคุณจากใจนะครับ ที่ตัวแทนควาญช้างคนหนึ่งนะครับ ที่เห็นทุกๆ ท่านรักช้าง เอ็นดูช้างนะครับ ก็ซาบซึ้งน้ำใจทุกๆ ท่านมากๆ เลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางสื่อโซเชียลนะครับ ทาง YouTube หรือทางสื่อออนไลน์นะครับ ที่ทำให้โลกกลมนะครับ ได้เจอผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่านที่รักช้างนะครับ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> เดินสายยิ่งกว่านักร้องดังนะ ควาญเขียว <laughs> ครับผม ก็ติดเป็นกำลังใจให้วันเสาร์ครับ วันเสาร์ก็ย่าควาญเขียวว่าจะไปช่วยน้องเอ็มนะครับ อาจารย์เอ็มนะครับ ที่ว่าอะไร คนสวย ช้างชื่ออะไร ศรีจันทร์คนสวย วันเสาร์นะครับ ว่าจะไปช่วยน้องเอ็มนะครับ ก็น้องก็คนอย่างนั้นนะครับ ก็ควาญเขียวก็ไปให้กำลังใจน้องนะครับ เดี๋ยวจะวางแผนนะครับ จัดการบริหารเวลาตัวเองครับ ไปช่วยไลฟ์น้องนะครับ ท่านใดที่อยากเป็นกำลังใจอุดหนุนก็คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจได้นะครับ แม่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะครับ หลายๆ ท่านที่รักช้างแล้วก็เอ็นดูนะครับ ควาญเขียวก็ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม 126 ท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ไลฟ์ให้ 92 ท่านนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ นอนแล้ว หลับจริงหลับเล่นเนี่ย <laughs> ว่ารู้จักแสดงละครด้วย รู้จักแบบแกล้งนอนด้วย น่ารักแต่โน ดีมากค่ะ ควาญเขียวช่วยชาวช้างกันครับผม ควาญเขียวก็พึ่งพาหรือพึ่งบารมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ หลายๆ ท่านนะครับ ที่ท่านเอ็นดูรักช้างครับ ลำพังควาญเขียวก็อาจจะเชื่อมต่อไม่ทั่วถึงนะครับ บางครั้งอาจจะไม่ถึงแบบเต็มที่เท่าไหร่ครับ ก็อาศัยบุญบารมีทุกๆ ท่านที่รักช้างนะครับ ควาญเขียวก็เป็นสะพานบุญเชื่อมต่อให้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆ ครับ ที่ทุกๆ ท่านรักช้างนะครับ ขอบคุณนะครับ ให้มักอาเจียง <laughs> สวัสดีตอนเช้า ให้มักอาเจียง FC อังกฤษจ้า ครับผม ให้ก็มักคือเนาะ โอ้ รู้จักภาษากวยด้วย ให้มักอาเจียงเพิ่นว่า เป็นภาษากวยนะครับ ไฮมักอาเจียงก็คือ ผมรักช้างนะครับ ไฮมักอาเจียง อาเจียงคือช้างนะครับ ไฮนี่คือแปลความหมายว่าผมหรือฉันนะครับ ฉันรักช้าง ผมรักช้างนะครับ นี่ครับ FC จากอังกฤษนะครับ ได้ภาษากวยวันละคำนะครับนี่ ไฮมักอาเจียง ถ้าว่าไฮมักอาเจียงคลังคลัง คลังคลังก็คือเยอะๆ มากๆ นะครับ ไฮมักอาเจียงคลังคลัง มัก ผมรักช้างมากๆ <laughs> โอ้ ได้ภาษากวยนะครับนี่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC จากอังกฤษนะครับ ที่ได้ภาษากวยครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านเลยนะครับ สวัสดีนะครับ ขอให้พี่เขียวรวยๆ ทานเด้อ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณนะครับ โคกิลี โคกิลี ซาลังเง โคกิลี ซาลังเง ซาลังเงโย เนาะ ตกกะเทโย ซาลังเงโย ตกกะเทโย อะไรโย เฮ้ย เพี้ยนมั้งครับ ขอบคุณนะพี่เบนนะครับ มันเกี่ยวก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เป็นภาษาเกาหลีครับ โคกิลี โคกิลี คือช้าง โคกิลี โคกิลี ซาลังเงโย เป็นภาษาเกาหลีนะครับ ก็คือโคกิลี ช้าง รักช้างครับ ฉันรักช้าง โคกิลี ซาลังเงโย ขอบคุณเจ้า <laughs> อาราโย อาราโย ตกกะเทโย ซาลังเงโย คิโอตา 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 <laughs> โอ้โห ขอบคุณนะครับพี่เบนครับ ควาญเขียวก็ต้องขอโทษขออภัยครับ ถ้าพูดผิดนะครับ ลืม บางครั้งก็ลืมบ้างอะไรบ้างครับ เป็นภาษาเกาหลีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ไอ้เหี้ย โชว์แล้ว โชว์แล้ว <laughs> ท่าอะไรเนี่ย โอ้ รู้จักมาทักทายนะ เออ ไอ้เหี้ย เหี้ย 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 ไปไหม หงายหลังอีกเลย ตีลังกา เออ โอ้ย ไม่ ไม่ เออ เฮ้ย <laughs> เออ นี่คือความน่ารักของน้องนะโมนะครับ อนุรักษ์ภาษากวยอย่าให้ไป ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ที่เม้นต์นะครับ ที่ทักทายกันในเช้านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ก็เดี๋ยวควาญเขียวก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าควาญเขียวก็จะได้ไปตัดหญ้าต่อนะครับ ตัดหญ้าให้น้องโมเมนะครับ ให้น้องโมเมจ๋านะครับ ก็ขอบคุณทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ขอบคุณ 122 ท่านครับที่กดไลค์ให้นะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ คำจาคำใดที่ควาญเขียวพูดไปแล้วผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ทุกๆ ท่านที่รักช้างนะครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ